สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ในเบรกสำคัญเบรกที่ 2 ของเวลาหลังเลิกงานของ FC วันนี้นะครับ ผมให้ FC ชมพระเครื่องรายการสำคัญและเข้มขลังมากๆ ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ นั่นคือเหรียญหลวงพ่อหินดำนะครับ หลวงพ่อหินดำองค์นี้นะครับ รุ่นสร้างอุโบสถวัดพุประดู่นะครับ พศ 540 นะครับ นั่นก็คือพศ 2540 นะครับ ซึ่งด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิประทับนั่งบนฐานดอกบัวหรือดอกบุษบกนะครับ เต็มองค์จารึกข้อความรุ่นสร้างอุโบสถนะครับ วัดพุประดู่ หลวงพ่อหินดำนะครับ พศ 540 นั่นคือพศ 2540 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรูปไข่ห่วงเปิดด้านบนนะครับ ผมพลิกไปให้ FC ชมด้านข้าง เหรียญนี้มีความหนามากพอสมควรนะครับ FC สังเกตดู มีความหนาและโลหะที่ใช้ในการจัดสร้างนั้นเป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลนะครับ และที่สำคัญคือด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ประทับอักขระยันต์นะครับ เป็นยันต์สำคัญมากๆนะครับ3แถว4แถวนะครับ ซึ่งแถวบนและแถวล่างสุดนั้นนะครับ มียันนะเป็นยันประกอบด้วยนะครับ และจารึกข้อความอาจารย์มั่นวรธัมโมผู้สร้างนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีความงดงามเข้มขลัง ด้านหลังมีเส้นเล็กๆนะครับของเหรียญอยู่นะครับเป็นเส้นที่นะครับ FC สังเกตเห็นว่าเส้นนะครับที่ FC เห็นนี้เป็นเส้นคล้ายๆเส้นสายฝนนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของเหรียญ เหรียญนี้มีความงดงามและเข้มขลังมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนอกจาก FC จะชมด้วยตัวของ FC เองนะครับ อักขระยันต์แต่ละอักขระยันต์ที่ประทับอยู่นั้นเข้มขลังคมชัดมากๆนะครับ พอผมพลิกไปให้ชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมขยาย จะเห็นความเป็นเนื้อทองแดงรมดำที่สวยชัดเข้มขลังมากๆนะครับ ของเหรียญรายการสำคัญนี้นะครับ ซึ่งประทับนะครับองค์พระพุทธรูปนะครับ องค์พระพุทธรูปนะครับ ประทับอยู่บนฐานดอกบัวจารึกข้อความรุ่นสร้างอุโบสถวัดพุประดู่นะครับ หลวงพ่อหินดำ พศ 540 นะครับ ถือเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยม และเป็นรายการพระเครื่องนะครับที่สวยมากๆและเข้มขลังมากๆของจังหวัดกาญจนบุรีอีกหนึ่งรายการนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดขององค์พระข้อมูลนะครับ ชื่อของพระสำคัญองค์นี้ รวมทั้งเบอร์โทรติดต่อนะครับ ผมจะไว้ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณ FC ผู้เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการนะครับ รวมทั้งวัตถุมงคลของช่างเราและ FC ที่กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับทำให้ยอด Subscribe เพิ่มขึ้น ยอดวิวยอดแชร์ต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ และก็อยู่ที่ FC ทุกท่านนะครับ FC ส่งสิ่งที่ดีมา ผมขอให้ FC ได้รับสิ่งที่ดีเป็นร้อยเท่าพันเท่าที่ส่งมาให้ผมนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขและก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างนะครับ ผมขอขอบคุณ FC มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวพระเครื่องและเหรียญสำคัญรวมถึงวัตถุมงคลทุกรายการ ให้ FC ชมทีละรายการในทุกวันนะครับ และผมจะแบ่งเป็นเบรกสำคัญคือเบรกเช้านะครับ และช่วงเวลาหลังเลิกงานและช่วงเวลาก่อนนอนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ